ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะสวัสดี เอฟ ซี ของคนเก็บเห็ด channel มื้อนี้เฮามาทอดกฐินพี่น้องวัดบรรโคกสะอาด ตำบล ดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่งจะจังหันแล้วพี่น้องอีกจักหน่อยเพิ่นถึงจะทอดกฐิน พี่น้องมาทอดกฐินเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ
เอามาขายมาเฮ็ดโรงทานหรือมาเฮ็ดหยังบะ
มาขาย
มาขายซั่นบ่
ตอนนี้ก็เริ่มแห่กันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กำลังจะเริ่มตั้งขบวนกันค่ะ ตอนนี้ขบวนเพิ่นกามาฮอดกลางบ้านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาฟ้อนเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปโคกสะอาดพี่น้อง ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับพี่น้องนี่แม่ยาบ้านประจำบ้านโคกสะอาดครับ สวัสดี เอฟ ซี ผมเนี่ย <laughs> เนี่ยครับแม่ยาบ้านนะครับเนาะประจำบ้านโคกสะอาดครับผม เอฟ ซี ลูกหลาน ครับครับลูกหลานบ้านโคกสะอาดเพิ่น เอาบุญกฐินครับพี่น้องวันนี้ ตรงวันที่สิบเก้านะครับเนาะเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ใจทอทอ สิน้ำตา เหลือแฟนแฟนโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยนะ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยละนา เอายา นั่งไหอยู่ใส่นั่งไห
วันนี้นะครับเนาะให้ความมันความเสื่อนโดยรถแห่ปทุมราชแคบเศร้านะครับเนาะ
น้องยังละเมอไม่มี ลอยแล้ว หัวใจ สายน้ำสาดแสงตะเวน
โลโลโลหนึ่งสองสามอ่าพ่อแม่พี่น้องเจ้าว่าโคกสะอาด
ทำให้ข้างในเสื้อ
ทุกคนทุกคน
หลาย
มาหลาย
พัดลมก็คือบ่เย็นเนาะพัดลมมันตกสะอาดเนาะคือบ่เย็นกว่าน้องไห้เนาะ
เริ่มรั่วแล้วได้นี่
เข้าพิธีการทอดกฐินนะครับพี่น้อง กล้วยพี่น้อง เอาจากการมาป่าเฮา
เปิดป้องพี่เปิดป้อง
ไปเลี้ยงเขามาเปิดห้องกันเลยค่ะ
เปิด
พุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะเอสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะเอสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะเอสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ อิมังมะยังพันเต สัพปริวารารัง กฐินนา จีวรา สุสสัง สังคัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัพปริวารารัง กฐินนา จีวรา สุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิกาเหตวา กาอิมินา สุเสนะ กฐินนัง อัตตรตุ อัมหากัง ทิคารตัง หิตายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นกฐินสามัคคี ซึ่งนำโดยคุณโยมกัญญาเรือนเงินซึ่งเป็น ผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยชาวโคกสะอาดทุกคน และชาวบ้านใกล้เรือนเคียง เป็นผู้มีศรัทธาอุตสาหะน้อมนำมาถวาย พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรวาสในอาวาสไตรวาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์
เป็นช่วงท้ายของการ อ่าทอดกฐินแล้วนะคะพี่น้องเนาะ เริ่มถวายกฐินกันแล้วพี่น้อง อ่าลั่นฆ้องแล้วถือว่าเสร็จพิธีแล้วพี่น้อง รับพรนำกันครับพี่น้อง
ยะถาวาริวหาปุรา ปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพเพ